ผักป่าดีมีคุณค่าเยอะทำให้แข็งแรง เนี่ยเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวได้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ทำเมนูก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เมนู ก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เราต้มน้ำซุปเอาฟัก เขียวมะละกอห่ำหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็ผัก กาดเขียวรากผักชี เรามีแค่นี้เราก็ต้มแบบใสๆ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ เดี๋ยวเราจะใส่ดาวดอยเป็นผักอีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจารย์ตอนนี้นโยบายอาจารย์เน้นให้กินผักป่าแต่เราก็จะใส่ไม่เยอะ สักประมาณ 30% ของผักทั้งหมด เพื่อให้เพื่อนลองชิมดูว่า เราสามารถที่จะ ใส่ผักป่าเข้าไปในอาหารที่เรา ปรุงทุกๆวันเนี่ยค่ะสามารถใส่แซมเข้าไปได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อให้เราคุ้นชิน พอเราคุ้นชินต่อไปเราก็สามารถที่จะกินแบบ เดี่ยวๆได้ ซึ่งทำให้เรา เรียบง่ายประหยัดสุด ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะอยากคิดว่านะเราทำเมนูก๋วยเตี๋ยว จาน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งราดหน้าชุบแป้งทอดอะไรเงี้ยนะโอ้โหผัดไทยอะไรเงี้ยโอ้ทำให้แบบนี้เลย ทำผักป่าให้น่ากินทำผักป่าให้น่ากิน ผักป่าดีมีคุณค่าเยอะทำให้แข็งแรง
ผักป่าดี มีคุณค่า กินแล้วแข็งแรง เย้